รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสุรศักดิ์ลุยมอบนโยบายพร้อมพบปะผอ.รองผอ.สพฐ.ทั่วประเทศในการอบรมโครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษา สพฐ. OBEC ONE TEAM วันที่ 29 มกราคม 2567 นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดนครนายกเพื่อมอบนโยบายพร้อมพบปะและให้กำลังใจผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC ONE TEAM ระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 มกราคม 2567 ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ทจังหวัดนครนายก นายสุรศักดิ์กล่าวตอนหนึ่งว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นกระบวนการที่มีคุณค่าในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้บริหาร มีทั้งการให้ความรู้ฝึกปฏิบัติและการถอดบทเรียนเพื่อจัดทำแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้ระบบการศึกษาก้าวไปข้างหน้าทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยปัจจุบันเน้นให้คนใช้ทักษะกระบวนการคิดวุฒิภาวะทางอารมณ์สังคมเพื่อความอยู่รอดตอบสนองความต้องการประกอบอาชีพที่มีอยู่อย่างหลากหลายดังนั้นความคาดหวังของระบบการศึกษาไทยอาจจะแบ่งออกเป็น2ภาคได้แก่ 1. การศึกษาตามระบบที่เน้นวิชาการเพื่อความเป็นเลิศและ 2. การศึกษาตามความถนัดที่เน้นวิชาชีพตามศักยภาพของผู้เรียนอีกทั้งขอเป็นกำลังใจในการทำงานร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาการปรับปรุงเชิงโครงสร้างและการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาต่างๆรวมถึงร่วมขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขเพราะการจัดการศึกษาจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อทุกคนมีความสุขก็จะทำให้การเรียนดีขึ้นการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆดีขึ้นส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนายิ่งขึ้นต่อไป